สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้รันจะมาทำ Morning Vlog วันตื่น 6 โมงของรันให้ดูนะว่าทำอะไรบ้าง ด้วยความที่รันทำงานหลายอย่างทั้งงานประจำงาน Content Creator แล้วตอนนี้รันก็ทำร้านเสื้อผ้าใหม่อีกร้านด้วยค่ะ ช่วงนี้เลยตื่นตั้งแต่ 6 โมงเพื่อที่จะมาเคลียร์งานต่างๆให้เสร็จก่อนจะเริ่มทำงานประจำนะคะ ด้วยความที่ทำงานหนักนอนน้อยเนี่ยช่วงนี้ก็เลยต้องมีตัวช่วยหน่อยค่ะ เพราะรันอายุใกล้จะ 27 แล้ว เอาจริงๆริ้วรอยเริ่มถามหาแล้วนะ ยิ่งนอนน้อยยิ่งมาไวมาก รันจะใช้เป็นตัวเซรั่มไฮยาตัวดัง L'Oreal Hyaluron Serum พร้อมใช้ใน 1 ชั่วโมง ตัวนี้เขาจะช่วยกู้ผิวโทรมเพราะเขามีไฮยาลูรอน 2 โมเลกุล มี Macro HA ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวชั้นนอกอิ่มเด้ง และ Micro HA ที่เล็กกว่า 50 เท่า ช่วยบำรุงล้ำลึกถึงผิวชั้นในเลยค่ะ ช่วยแก้ริ้วรอยข้างในที่เรามองไม่เห็น พอใช้ตัวนี้เลยทำให้ผิวฉ่ำอิ่มฟูจากภายในสู่ภายนอกเลยรันชอบเนื้อเซรั่มเขามาก เขาจะเป็นเนื้อเจลใสบางเบาซึมไวนะ ใช้แล้วสบายผิวมากๆ ไม่มีสารก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวแพ้ง่ายใช้ได้ รันจะใช้ทั้งเช้าและเย็นเลย คือรันนะแอบซุ่มใช้มาสักพักแล้วจะบอกว่ารู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมาก ถึงจะนอนน้อยแต่หน้าก็ไม่ได้โทรมนะคะ ผิวยังอิ่มเด้งเนียนนุ่มอยู่ถือว่าผ่านค่ะ
ตอนนี้เขามีวางขายออนไลน์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee TikTok เดี๋ยวรันแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ ยิ่งเข้าใกล้วัย 30 ยิ่งต้องรีบดูแลผิวค่ะ
ยิ่งตัวนี้ช่วยเรื่องริ้วรอยด้วยเลยอุ่นใจได้เลยว่าจะช่วยดูแลผิวของเราไม่ให้แก่กว่าวัยนะ
แต่งหน้าเรียบร้อยรันก็จะเริ่มวันด้วยการถ่ายคอนเทนต์งานรีวิวค่ะ ช่วงนี้คือรันจะไปสิงอยู่ที่แอปสีดำแอปโน้ตดนตรีมากกว่าเพราะรันไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปยาวเท่าไหร่ พอทำเป็นคลิปสั้นๆเนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่า แล้วก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของรันช่วงนี้ด้วย ถ่ายเสร็จรันก็จะลงมาเตรียมไลฟ์ขายเสื้อผ้าค่ะ สภาพก็จะหิ้วของพรุงพรังแบบนี้เลย ตอนนี้รันเพิ่งเปิดแบรนด์เสื้อผ้าใหม่กับเพื่อนนะ ช่วงนี้เลยต้องขยันปั้นร้านหลายๆช่องทางหน่อยค่ะ ก็จะไลฟ์แบบนี้วันละ 1-2 ชั่วโมงเลยนะ แล้วแต่ว่าจะตื่นเช้ามากแค่ไหน แวะมาเยี่ยมแสนดีนิดนึง เสร็จแล้วก็ได้เวลากินข้าวเช้าค่ะ ช่วงนี้รันกินทีนึงเยอะมากเพราะรู้สึกว่าแบบต้องการพลังงานเยอะๆมาสู้งานต่อนะคะ เสร็จแล้วรันก็มีถ่ายงานอีกหนึ่งคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็ไปแพ็คของที่ลูกค้าสั่งต่อ จริงๆแล้วรันทำงานแบบ multitask สุดๆเพราะต้องโฟกัสหลายสิ่งมาก Morning Routine ช่วงนี้ของรันก็จะประมาณนี้เลย เสร็จก็จะไปทำงานประจำต่อค่ะ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกเหนื่อยๆกับงานก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ อย่าลืมใส่ใจสุขภาพตัวเองกับความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ